สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC สุขุทุกคน <laughs> วันนี้เราจะ
ไปเดินแมค
เฮ้ย ไม่ใช่ มื้อนี้พี่น้อง เฮากะทีมงานเฮาเดินทางมาพักอยู่ที่ลาดพร้าวพี่น้อง อยู่ลาดพร้าว มื้อนี้มาฮอดลาดพร้าว มาพักกับพี่ชายเนาะ พี่ชันพี่น้อง เพิ่นเช่าอพาร์ตเมนต์ให้ มาพักนี่ 2 คืนพี่น้อง แล้วกะเฮากะสิไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดกินพี่น้อง พี่ชันเพิ่นสิพาไปซื้อเนาะ ไปกับบ๊อบบี้แล้วกะสาวตีบเนาะพี่น้อง สาวอากับอ้ายสุกถ่าอยู่ห้อง เพิ่นเมื่อย เพิ่นก็เลยถ่าอยู่ห้องเนาะ แต่สิไปเลาะไปย่างแมคโคร ไปซื้อแนวกินมาเฮ็ดเองเนาะ มาเฮ็ดกินเอง พี่ชันเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้กินพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งพี่ชันกันพี่น้อง นี่ก็คือพี่ชันเด้อ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้พี่ชันจะพาไปไหน
วันนี้จะพาไปอิเหละเขะขะที่ <laughs> แมคโคร
จะพาไปแมคโคร
พาน้องๆ เดินตลาดเหมือนจะไปขายของเนี่ย
จะไปซื้อแนวกินพี่น้อง
ไปสองที่ครับ ไปตลาดบางกะปิกับแมคโคร มันมีน้อมจิต แมคโคร เดอะมอลล์ บางกะปิ มันติดกันหมดเลยครับ
ครับผม ไปเดิน ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมาทำกินเย็นวันนี้ พี่ชันจะโชว์ฝีมือใช่ไหม
ใช่ครับ เชฟกาก
ๆ โอ้ย เชฟกากๆ ครับ
เดี๋ยวคงทำเป็นอาหารไทยๆ นี่แหละฮะ
อาหารไทย
ก็จะได้แบบ แต่ว่าก็แอบซื้อครกมาให้น้องบ๊อบบี้อยู่
ซื้อครก
ใช่แล้ว
ปกติพี่ชันไม่มีครกใช่ไหมในห้อง
มันไม่ค่อยได้ตำอะไร
อ๋อ
คือส่วนมากก็เดินทาง
ไม่ชอบกินแบบพวกตำส้มตำแบบนี้
กินได้หมดครับ
อ๋อ
ลูกอีสานคนหนึ่งกินได้หมดเหมือนกัน
<laughs> พี่ชันอยู่จังหวัดไหนเหรอ
อ๋อ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่มุกดาหารครับ ตรงข้ามสะหวันนะเขต
อ๋อ
อยู่ในตัวเมืองเลย
มุกดาหารตรงข้ามกับสะหวันนะเขตพี่น้อง
ไปอะไร เขาเรียกอะไร ขัวนะ ขัวแห่งที่ 2 ของไทยกับ สปป.ลาว
ขัวมุกดาหาร สะพานนั้นครับ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2
ไปพี่น้องเดินทางกัน
ลาดพร้าวครับ
อยู่ลาดพร้าวพี่น้อง
อันนี้ไงเขาบอกเพลงอะไร สาวลาดพร้าว
เพลงผู้สาวลาดพร้าว
<laughs>
ດຽວໄປແມັກໂຄກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແມັກໂຄແລ້ວກໍໄປຕະຫຼາดบางกะปิ
ตลาดบางกะปิมันก็คล้ายๆกับตลาดที่เมื่อ 2 วันรีวิวไปนั่นแหละฮะ มันก็คือตลาดใหญ่ในละแวกนี้
อ๋อ
ซึ่งในซอยนี้ก็ตลาดนัดก็เยอะ เพราะว่าลาดพร้าวค่อนข้างแออัดอยู่เหมือนกัน
ครับผม
แต่ไม่แน่ใจนะว่าทำกับข้าวเสร็จแล้วน้องๆ จะประทับใจเปล่าไม่รู้ <laughs> ลองกันสักตั้ง
รอชิมดูฝีมือพี่ชัน
แต่ว่าเย็นนี้ก็มีปาร์ตี้เล็กๆ นะครับ ที่ร้านเพื่อนนิดหน่อย หรือไม่ก็น้องอาจจะแบบพาไปดึงๆ นี่ยังคิดอยู่ว่า อาจจะพาไป
ไปไหนเนาะ นอนพักกันเลย โอ้โห พี่น้อง รถติดแฮงอีหลี พี่ชันว่า
ต้องทำ
ลาดพร้าวนี่
ต้องทำใจนะครับ มาลาดพร้าว
ขึ้นชื่อในเรื่อง
ขึ้นชื่อเรื่องรถติดมาก
อ๋อ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้แม่น BTS เอ้ย เขาเรียกอะไร
รถไฟฟ้าสายสีส้ม
รถไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันวิ่งเนาะครับพี่
ยังครับ ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จ อ๋อ ຍັງບໍ່ມີລົດແລ່ນພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າກຳລັງເຮັດຢູ່ ເຮັດບໍ່ທັນແລ້ວ.
ไม่แน่ด้วยนะ
ຄັນເຮັດແລ້ວລົດກໍຊິບໍ່ປານໃດແລ້ວເນາະ ກໍຈະຊິທ່ຽວອັນນັ້ນແຫຼະ
นิดนึง
ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ดีครับ ได้มีรถไฟฟ้าที่ลาดพร้าวหน่อยก็ดี รอมานานแล้ว 3 ปี
3 ปีอะ
3 ปีแล้วยังไม่เสร็จ
ບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ. ເຂົາເຈົ້າກຳລັງສ້າງພີ່ນ້ອງ.
เนี่ยครับ แมคโคร แมคโครบางกะปิเนี่ยเป็นแมคโครสาขาแรกของประเทศไทย สำนักงานใหญ่
อ๋อ
แห่งแรกที่
แห่งแรกเลย
ใช่ครับ คือที่บางกะปิ
เอ้า บางกะปินี่มันจะเป็นจังหวัด มันเป็นอำเภอบ่ครับ
เขตบางกะปิ
เขตเนาะ
เขตเทียบกับการเรียกชื่อก็เขตคืออำเภอ
คืออำเภอเนาะ
แขวงคือตำบล ครับ
เขตบางกะปิ
เมื่อกี้ที่พักเราอ่ะ ขึ้นเขตวังทองหลาง แต่ว่าแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์
อ๋อ รถติดนะพี่น้องเอ้ย
ธรรมดา 4 โมงกว่าๆ ช่วงเลิกงานก็จะติดอย่างนี้แหละ ก็ฟังเพลงเพลินๆ ไปเรื่อย
ป๊าด นี่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นโลตัสเนาะ พี่ชันเพิ่นว่าโลตัสแห่งแรกของประเทศไทยเลย
ตอนนี้สำนักงานใหญ่ก็ย้ายไปที่นวมินทร์นะครับ เป็นโลตัสสาขา อ๋อ มีญาติแถวนี้เหรอครับ
แม่น น่าจะคนลาวมาทำงานอยู่
เอ้ย น้องปีใหม่มา ไม่น้องเลย
ปีใหม่อยู่ตลาดไท
คน สปป. ลาวเยอะไหม มาทำตลาดบางกะปินี่ใช่ไหมครับ เนี่ยเดินไปอาจจะเจอ
หลายอยู่ ถึงตลาดยังเนี่ย
หมดเลยในตลาด
อ๋อ ตลาดบางกะปิพี่น้อง เดี๋ยวไปย่าง โอ้โห เห็นไผ
เห็นน้อย น้อยถามเห็นพ่อน้อย
จะเห็นเราเหรอ
เออ ได้อยู่หั้น ขายหมากไม้อยู่
โอ้ ไปย่างไปเบิ่ง เห็นคนลาวพี่น้อง เห็นคนบ้านเดียวกันอยู่นี่เฉย ป๊าดโธ่ คือว่าอันนั้นบังเอิญแต่เนาะมาเห็นกัน เอ้ย ยอมเหรอ ลมเลย
มันลัดไปได้แต่ว่า
เดี๋ยวพี่ชันจะพาไปซื้อกุ้งสักหน่อยไปเฮ็ดต้มยำเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่ชันน่ะเพิ่นกินกุ้งบ่ได้พี่น้อง เพิ่นแพ้กุ้ง
2 วันที่แล้วกินกุ้งไป ไปโรงพยาบาลเลย
ขายแม่ด้วย
เออ เดี๋ยว เอ้า เจ้าคือแนมเห็นเหรอ โอ้
เจ้าคืองามเลยเนาะ
ไอ้น้อยพี่น้องเอ้ย
ขายไปขายอยู่ต่างจังหวัด ขายอยู่นอก ขายอยู่ในซอยอะ ในเดิน
ไผ ไอ้อาร์ตเหรอ
เออ จะไปหาจังหวัดราชสีมา
แล้วไปซื้อหยังพี่สัน อ๋อ
ไปหลายอย่าง
ขายอยู่นี่เนาะ บังเอิญนี่ที่มาเจอกัน ไอ้น้อยบ้านเดียวกันเลยพี่น้อง บ้านต่างๆ นี่แหละ คนบ้านเดียวกัน
เมือบ้านอยู่บ่น้ำท่วม เมือบ้าน
<laughs> อยู่บ้านน้ำท่วมเลย
บ้านเฮาน้ำท่วม
แล้วขายองุ่นพี่น้อง
สบายเลยจ้า ลูกเต้าน้องนุ่งมีลูกอะไรแม่จ้าไปเที่ยวอย่างนี้ ได้เบิ่งอยู่เนาะ
เออ พี่สันเนาะ
เออ ดีละล่ะ
ไปไป
มัน 60 แม่นี่ 80
เดี๋ยวไปเบิ่งอันไอ้อาร์ตราคาอีหยังเนาะ เอ้ย อันนั้นผู้ขายองุ่นเพิ่นชื่อน้อยพี่น้อง คนบ้านเดียวกับบ่าวน้อยนั่นแหละ โอ้ย เจอเนาะ เออ แม่นเด้นี่ แม่นเด้นี่ <laughs> โอ้ย
มาอยู่ที่นี่เหรอคะ
เกิดแม่เลยนะ
อยู่ผมอยู่แฟน
ใช้แจ่วจะมา เอามาผ่านเรา
บ่จักว่าเราอยู่นี่
เออ บ่จักซะเนาะ
พาน้องๆ หาของกินครับ อ๋อ พี่ชาย
อันนี้ไอ้อาร์ตพี่น้อง เป็นพี่เขยของอันนั้นสาวตีบ นี่ แล้วขายหมากไม้
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยว
สิไปซื้ออันแนวกิน โดย อยากบอกว่ามีแต่คนลาวที่มาขายอยู่นี่เนาะ <laughs> มาบางกะปิแล้วเจอคนบ้านเดียวกัน เอาเอื้อยไลบ่ อ๋อ บ้านตัวเองอีกแล้ว บ้านต่างๆ อีกแล้ว <laughs> ดีใจเลย เออ แล้วพ้อคนบ้านตัวเองนะ อยู่นี่เบิดเนาะ ตลาดบางกะปิ ยังว่าพี่ เออ จะผักคาบ่
โอ้ย ไม่เป็นไร พอมีการทำทุกอย่าง
30 เอาบ่ บ่มี
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เท่าไหร่ครับ
โอ้ย จะเอาอะไร เอาอันเดียวพอ โอ้ เป็นหนึ่งกับปลาบ่
ไปหนึ่ง ไปจ้ำแจ่วเนี่ยค่ะ
คือบ่เอานี่กับผักกูดนี่
สมุนไพร
เอาแต่ผักคาบ่ ไป
ไม่เอา 12 ล้าน ไม่เอา 12 ล้าน
ตั้งใจมาซื้อผักคาที่มาคุยกับมัน
แม่นใช่ปะ
อะไรจ๊ะ 5 บาทจ้า
ไปเบิ่งอีกว่าสิเจอคนบ้านเดียวกันอีกอยู่บ่ เมื่อกี้นี่เจอสามคนนี่เนาะ
มีสองเมนูที่ภาษาอังกฤษมาให้เรา
นี่ มีแต่คนลาว มีแต่คนลาวมาขายแบบ โอ้ ใบกระท่อมบ่นี่ ใบกระท่อมถืกกฎหมายพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ แต่อยู่ลาวยังบ่ทันได้ถืกกฎหมายครับ โอ้ เห็นเขาจะขาย
มาไหมลูกต้มแล้วก็มีเป็นใบก็มีเป็น
มาโซน อาหารพี่น้องอาหารสดเนาะ ปลานิล โอ้สดๆเลยบ่พี่ โลเท่าไหร่300ตัวนี้200เท่าไหร่นะ
อยู่2 ยี่กับ2 4ตัวเมีย
สองนี่
ตัวผู้ก็เบอร์ใหญ่3 4ก็300
มันต่างกันเหรอ
ตัวนี้แหละ
บ้าพี่น้องตลาดบางกะปิ น่าจะเป็นตลาดแรงเนาะ ตลาดตอนเย็น หรือว่าเขาจะเปิดแต่เช้าจนหอดพี่บ่
ทั้งวันครับ
เปิดทั้งวันเนาะพี่เนาะ
วัน มันก็จะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
อ๋อ
อ้าวไอ้หนุ่ม
พี่น้อง
เดี๋ยวเราผสมกับปลาหมึกด้วยเนาะ
ไปซื้อปลานิลแล้วก็พอ ปลานิลนะครับ 20 บาท
ใครใบมะกรูดด้วยจ้ะ
ทุกอย่างครับอะไรก็ได้ครับ
เนี่ย
ทุกอย่างเลยครับอะไรก็ได้
1 2 3 5 6 7ลงตัวปะ
ไม่ลงตัวครับไข่2 กรัม
ไข่2 กรัม
ไข่2 กรัม60 บาท
อ๋อมันไม่เยอะไปแล้วพี่เอาแค่6อันนั้นเท่าไหร่
อันนี้โอ้3
ที่เขาขาย3 กรัม 20เนี่ย
จ้า
เอาให้มันได้40 บาท
นี่ครับอันนี้ครับ
ก็6 กรัม
โอเค
ใช่ปะ
มี7 กรัม
เอาออกอันนึงอ่ะ
เอาเลยเหรอ
อ๋อนี่ครับผักชี
เขียว3 ยี่3 ยี่แล้ว
อันนี้เอาออกอีกอันหนึ่งใช่ไหม เอาแค่อันเดียวใช่ไหมพี่
เออ
มีแต่ต้มยำแล้วก็เอาอันนี้เพิ่มเนาะ
เอาอะไรกันไหมครับ จีบฝรั่ง
ใช่
สามยี่สามยี่เลยครับ
จ้าขอบคุณครับครับผม
พี่ รับแป๊บนึง
เอาอะไรไหมแล้ว
ก็เอาไป มี20ไหม โอเคเอานี่เอาพี่ถือไว้ ถือไว้เลย
ครับ
เออแล้วกันไหมแล้วสามยี่จะลูกค้าจ๋า
แล้วเราก็เอาคนอต้มยำ
ขนอต้มยำ
พริกเผาดีกว่าปลาข้างนอก
อ๋อ
เอาเก็บออกเอาไปนึ่งอ่ะทำไง
อ๋อเขาจะคั่วให้เลยพี่น้อง ไว้ขนาดเอาของน้องเอาของน้องก็ได้เดี๋ยวจะจ่ายเลย
เท่าไหร่นะ
ก็ให้ เท่าไหร่40หรือ50 40เองเนาะ ถูกมาก
10 บาท
พันหนึ่ง น้อง ขอบใจหลายเด้อ <laughs> โดย
ภาคอยู่ไหน
เราเอาอัน ผลไม้ให้พี่น้องเอ้ย เอาไม้ให้ ก่อนกลับ <laughs> ขายดีอยู่วะ <laughs> ไอ้อาร์ตพี่น้อง ตาบ่ได้มา พักอยู่ห้อง ไป ได้กินหนังใหม่เว้ย <laughs> ไออาร์ตพี่น้อง พี่เคยของอัน สาวตีบ เฮ้ยเสียอยู่นี่ มากันเด้อขายดีอยู่อ่ะ พอแล้วได้แล้ว <laughs> ว่าจะไปอยู่ นะ ไปพี่น้อง แนวกินที่เฮาสิมาเฮ็ดมื้อนี้ก็แม่น หนึ่งปลาหนึ่งผักพี่น้องแล้วก็ ต้มยำเนาะ ไอ้แล้วก็ไอ้ ชันเพิ่นซื้อ หอยแครงนำโลหนึ่งสิเอาไปลวก ไปเดินทางกลับห้อง
มาปะนี่
เก็บของกลับห้อง
ฮัลโหลครับ ครับผม อ้าว
ลงเป็นอยู่วะ <laughs> มาฮอดห้องแล้วพี่น้อง กับข้าว เยอะแยะเลย
กินกันให้ล้มเลย
<laughs> เดี๋ยวไปทำที่ห้องเนาะ ทำอาหารที่ห้อง พี่น้องเอ้ย มาฮอดห้อง ພໍດີໃຫ້ສາວໆທຳອາຫານເນາະ ພີ່ຊັນເພິ່ນກໍຊິເຮັດອັນນັ້ນ ຕົ້ມຍຳ.
ມື້ໃດ ມື້ໃດຊິໄດ້ເອົາມາໃຫ້ ມື້ໃດຊິໄດ້ເອົາມາໃຫ້
ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງພີ່ຊັນເນາະ. ຖ້າຊັ້ນກໍບ່າວນ້ອຍກໍຊິຂໍປິດຄລິບເປັນພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທີມງານແດ່ເດີ. ນ້ອງອາໂປບໍ່ໄດ້ໄປເດີນຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ລອຍແຮງ
ລອຍແຮງ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງ.